สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่จากค่าย First Page Pro กันนะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยผมแนะนำไปแค่ไม่กี่เรื่องนะครับสำหรับค่ายนี้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาออก แอล ซี เรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ลิขสิทธิ์ใหม่นะครับ มีชื่อว่าวุ่นจริงนัก จัดงานหนังสือต่างโลกนะครับ จากค่าย First Page Pro แต่งโดย โมอันจินะครับ แล้วก็วาดภาพโดยมิยามะยาสุอิโนะนะครับ คือเรื่องภาพเนี่ยรับประกันคุณภาพว่าภาพสวย ใช้ได้เลยนะครับ โอเคเลยไม่ไม่ขี้เหร่นะครับ คนวาดเรื่องนี้ภาพสวยนะครับ ด้านเนื้อเรื่องก็จะออกแนว ตลกนิดหน่อยนะครับ มันเป็นแฟนตาซีออกแนวตลกนะครับ ซึ่ง ล้อเลียนเกี่ยวกับ โลกปัจจุบันของมนุษย์นะครับ อันเนี้ย เขาจะกล่าวถึงเรื่องราวของมิกะนะครับ มิกะนี่ก็จะเป็นชาวโลก ที่ จากโลกปัจจุบันเนี่ยแล้วเธอข้ามมายังโลกแฟนตาซีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำกันบ่อยนะครับ ไอ้ข้ามมิติอะไรแบบนี้ แต่ว่าในเนื้อเรื่องเขาจะไม่ได้กล่าวถึงว่ามิกะได้ข้ามมิติมาได้อย่างไรนะครับ แต่ว่า เขาจะเล่าถึงว่าตอนนี้เธอเป็นบก.สำนักพิมพ์สำนักพิมพ์หนึ่งอยู่ในต่างโลกนะครับ ซึ่ง skill ของเธอ ก็คือการก๊อปปี้นะครับ พอมาโลกนี้เธอก็จะมีความสามารถในการใช้เวทมนต์ได้นั่นก็คือการก๊อปปี้นะครับ เธอจึงอาศัย skill เนี้ยผลิตหนังสือจำนวนมากได้โดยใช้ skill ของเธอนะครับ แล้วก็เปิดเป็น ร้านหนังสือต่างโลกขึ้นมา แล้วเธอก็พยายามจัดสิ่งที่เรียกว่าคอมมิเกะ ขึ้นมาในต่างโลกนะครับ ถ้าเกิดใครทราบกันดีนะครับ อ่านการ์ตูนบ่อยๆ จะทราบว่าคอมิเกะเนี่ยมันก็คือเทศกาล การ ที่รวบรวมคนที่สนใจในการวาดการ์ตูนอยากปล่อยของนะครับ วาดโดจงโดจิน คือโดจินคือการ์ตูนวาดเองนะครับ อาจจะติดเรทหรือไม่ติดเรทก็ได้นะครับ มาเป็น circle จัดบูธต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ซื้อขายกันนะครับ อาจจะมีหนังสือจริงๆไปวางจำหน่าย หรือหนังสือทำเองไปวางจำหน่ายด้วยก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานใหญ่ในญี่ปุ่นมากๆเลยนะฮะ เขาก็ ล้อเลียนตรงนั้นนะครับ โดยการที่ตัวนางเอกมิกะเนี่ยอยากจะจัดคอมิเกะขึ้นมาในต่างโลกนะครับ แล้วเธอก็ ใช้ความสามารถในการก๊อปปี้ผลิตหนังสือจำนวนมากนะครับ เหตุผลที่เธอทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเธอต้องการหาวิธีที่จะกลับบ้านให้ได้นะครับ การที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารได้ดีที่สุด ก็คือการรวบรวมเอกสารต่างๆไว้ในที่เดียว นั่นก็คือการจัดงานคอมิเกะนั่นเองนะคะ เธอก็จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อรวบรวมเวทมนต์ทุกอย่างนะครับ รวมไปถึงเวทมนต์ที่จะทำให้เธอได้กลับบ้าน ที่มาจากต่างโลกได้ด้วยนั่นเองนะครับ คือจุดประสงค์แฝงของเธอคือการหาข้อมูลในการกลับบ้านนะครับ แต่ว่ายิ่งจัดงานเท่าไหร่จัดงานเท่าไหร่นะครับ งานนี้มันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเวทอันแข็งแกร่งนะครับ ปีทรงปีศาจหรือว่า necromancer ทุกคนต่างมางานของเธอแล้วก็งานขยายใหญ่โตไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆจนเธอเริ่มควบคุมไม่ไหวนะครับ แล้วก็กลายเป็นที่กล่าวขานกันในโลกแฟนตาซีแห่งนี้ที่เธอข้ามมิติมานะครับ อันนี้มันก็จะออกแนวล้อเลียนเหมือนมหกรรมงานหนังสือบ้านเรานิดนึงนะฮะ มันจะเป็นมุกตลกที่คนอ่านหนังสืออ่านแล้วจะเข้าใจ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบอ่านหนังสือบางมุกก็อาจจะไม่เก็ตนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านหนังสือทั้งการ์ตูนนิยาย หรืออื่นๆชอบไปตามงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติแบบนี้ จะเข้าใจบริบทหรือว่ามุกที่เธอใส่มาในเนื้อเรื่องนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะออกเป็นแนวจบในตอนจบในตอน แต่ว่ามีเนื้อเรื่องเรื่องยาวเนี่ยที่เชื่อมโยงกันอยู่นะครับ ออกแนวตลกโปกฮาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงวิธีที่เธอจะกลับบ้านให้ได้นะครับ เนื้อหาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเป็นความวุ่นวายในการจัดทำหนังสือหรือว่าจัดมหกรรมงานหนังสือในต่างโลกนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะใช้ความคิดแบบปกติจัดงานไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นต่างโลกนะ การพิมพ์กระดาษหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นวัสดุของทางฝั่งโลกแฟนตาซี ซึ่งไม่เหมือนกับทางร้านปกติทั่วไป ทำให้เธอเนี่ยต้องพยายามมากขึ้นในการที่จะกลับโลกของเธอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบอ่านอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเนิบๆไปบ้าง แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะตลกยิ้มๆอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ กับวุ่นนักนะครับ จัดงานหนังสือต่างโลกนะครับ วุ่นจริงนักนะฮะ จัดงานหนังสือต่างโลกของค่าย First Page Pro นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ก็พอหาซื้อกันได้ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ